ดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม War Thunder กันอีกเช่นเคยนะครับในครั้งนี้ผมก็จะพามาชม F14A Early นะครับก็ในครั้งนี้จะพาไปเล่นในโหมดซิมนะครับผม โดยเซตอาวุธนะครับที่ผมจะเอาไปก็จะเป็นนี่ครับ Phoenix ล้วนนะครับ AIM 54A Phoenix นะ6ลูกนะครับผมอยากจะลองเอาไปเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะคือ Phoenix เนี่ยตอนในเซิร์ฟ test เนี่ยมันยิงได้ไกลมากนะครับก็ระยะเท่ากันกับตัว AIM 7F นะครับ40 กิโลหรือ 60 กิโลเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม สุดท้ายตอนเซิร์ฟจริงมาก็ลดลงเหลือ 16 กิโลนะฮะคือถ้ามันยิงได้ไกลขนาดนั้นก็นะครับก็ค่อนข้างโกงอะนะในเซิร์ฟ test นี่ บินกันอยู่ ฝั่งศัตรูเพิ่งบินขึ้นฐานนะเพิ่ง take off ขึ้นก็ ถูกล็อกยิงมาแต่ไกลแล้วนะครับตอนในเซิร์ฟ test ก็โอเคแหละเพื่อความสมดุลโอเคนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชม gameplay หน่อยละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกับในโหมด Simulator กับ F14A ลำนี้ครับ โอเคปิดฝาครอบ เดี๋ยวนะ ITPM1 มาจากไหน โอเค ตัดเครื่อง ปรับเปลี่ยนเป็น Phoenix เปลี่ยนโหมดเรดาร์ ปรับระยะ เปลี่ยนโหมด เร่งเครื่องยนต์ลุยฮะ คือเราเจอเป้าหมายนะ84 กิโลเลย Phoenix ยิงไม่ถึง Phoenix ยิงได้16 กิโลเอง อาจจะต้องปรับ ลดลงมา โอเค90 กิโล กำลังพอเหมาะ20 กิโล17แล้วครับเข้า ก็จะอยู่ในระยะ Phoenix อยู่ เรดาร์หาไม่เห็นละ อยู่ใกล้มาก8 กิโล เราต้องใช้ M9 เข้าใกล้มากครับ โอเค โดนครับ มิก 21 เยอรมัน ตรงนู้น เรียบร้อย มิก 21 ล่วงไป ดูเหมือนเรดาร์ที่เราเจอเป็นเพื่อน ไอ้ตรงที่มีขีดบนหัว เพื่อนเรา 60 กว่าโลนั่นไม่ใช่เพื่อนแน่นอน แล้วไอ้ลำนี้ล่ะ มิตรหรือศัตรู อ๋อโอเคเพื่อน ตรงนี้ก็เพื่อน โอเคนะมีภารกิจ Destroy Attacker D3 ก็อยู่ด้านหลังผมเองนี่ ตอนนี้เข้าไป E3 แล้วE3 โอเค45 กิโล ยิงไปก่อน แต่16 กิโลน่า Phoenix น่าจะระเบิดก่อน เข้าใกล้20ละ สแปมไป เรียบร้อย คือยิงไปเลยนะครับ Phoenix ไม่ต้อง ไปประหยัด ตรงนู้นเพื่อน ไล่ตรงนี้ล่ะ นี่ เพื่อนเราบอก cover แต่มันก็เพื่อนหมดเลยนี่3 ลำ เอ๋อมีตรงนู้นตรงนู้นเจอแล้วเจอแล้ว60 กว่าโล เป็นศัตรู2 ลำใกล้ๆกัน 34 กิโล เข้าระยะน่าจะประมาณสัก20ค่อยยิงนะครับ น่าจะศัตรูแล้วก็น่าจะ บินเข้ามาพอดีกับระยะ16 กิโล ล็อกไว้ก่อน ยิงไป เขาก็ล็อกผมเหมือนกันนะ โอ้ nice ลูกเดียว รู้เรื่อง เจอศัตรูฮะ88 กิโลไกลมาก โอเคเล็งสปีด อยู่ใกล้ๆก็มี35 กิโล2 ลำเหรอ โอเค29 กิโลแล้วครับ ยิงไป1 ลูก แล้วก็เข้าเขตสักประมาณ20ซัดไปอีก1 ลูก โอเค ปิด after burner ได้ไหม โอ้ โดน B57 29 ใกล้ๆเลย E5 Destroy Bomber อ๋อ น่าจะเป็นเครื่องบิน Bomber ครับ ก็ ยิง Phoenix ออกไป อีกลูก Phoenix เลี้ยวไปหาแล้ว โอเค โดน ดู เขาก็ล็อกผมเหมือนกันอะ โอเค ถ้างั้น2ลูก เอาไปกินให้หมดซะ มันเลี้ยวมาละ น่าจะเป็น AM7 โอเค โดน FCEJ ปิด After Burner ครับ แล้วก็ เพื่อนเราบอกตรงนู้น เดี๋ยวนะ เหลือ M9 อยู่1ลูก บินกลับฐานก่อนครับ น้ำมัน 3 นาที เปิด After Burner ไม่ได้เลยเนี่ย ถูกล็อกด้านหน้า โอ้ my god 14 กิโลใกล้ๆมากเลยครับ เขายิงมาแล้วเขายิงมาแล้ว ลอยมาแล้วจ้า โอ้ยเพื่อน <laughs> เกือบตายเพื่อนยิงมา <laughs> เกือบขิดแล้วไหมล่ะ กลับฐาน เจอเป้าหมายแล้วครับ60 กว่าโล อ้าวอย่าบอกนะว่าถูกยิงไปแล้ว ไม่รู้ใช่เป้าหมายเดียวกันไหมนะ แต่ก็มีด้านหลังตรงนู้นอีกหนึ่ง ดูจากจอเรดาร์มีข้างบนสุด จุดวงกลมเดียวๆ อันหนึ่ง เหมือนบินกันอยู่สองลำตรงนู้น โอเคเพื่อนหมดเลยโอ้ตรงนู้น63 กิโลไม่ใช่เพื่อน ไอ้ด้านล่างที่บินไปเมื่อกี้นะเพื่อนเรานะ แต่ตรงนู้นนี่ไม่ใช่ ให้เข้าใกล้ระยะ Phoenix ก่อนครับ แต่ระยะนี้ถ้าเราใช้ M7F คือยิงได้เลย แต่มันจะเป็นต้องคอยล็อกไว้ตลอดนะครับ โอเคเพื่อน follow นี่ศัตรูอยู่ด้านหน้าเลย ให้ตามไป63เพื่อนอยู่ตรงนี้บอกให้ cover น่าจะเข้าใจผิดนะคิดว่าเราเป็นศัตรู เดี๋ยวนะทำไมต้องให้ follow ขอยิงก่อนแล้วกัน โอเค บินวนไปดู อ่ะโดน เปลี่ยนเรดาร์
Attack the A point.
นั่นน่าจะเพื่อนเรานะ เรดาร์มัน ตรวจไม่เจอ เพื่อน เรดาร์เจอแล้วนะ โอ้แต่ไอ ตรงนี้ไม่ใช่เพื่อน เมื่อกี้เหมือนจับได้ ไอตรงเนี้ยเพื่อนเรา แต่เรดาร์ตรวจจับเมื่อกี้ ไม่ใช่เพื่อน นี่ อันนี้ A10 นี่รูปทรง A10 ไอ้เมื่อกี้มันคืออะไรวะ เมื่อกี้เขาคิดว่าผมเป็นศัตรูยิงไปก่อน A10 ด้านหน้า เรดาร์มันทำไมไม่เจอเลยฮะ อ่ะเพื่อน ตรงนู้นก็เพื่อน โอเค ยึดจุด A ครับ โอเค ตรงนั้นไม่ใช่เพื่อน 47 ไปหาครับ เป็นขบวนคอนวอย
On me!
เขาล็อกผมด้วย โอเค 25เอาไปกินให้หมดเลย โอเค โอ้ยมันเลี้ยวมาหาด้วย อ้าวโดน โอเคโอ้ยเกือบโดนเมื่อกี้ จรวดลงพื้นไป กับฐานครับ เติมจรวด Phoenix ให้พร้อม โอเคเจอเป้าหมายนะครับ38กิโล ใกล้ละ 33หายไปจากจอเรดาร์แล้วครับ น่าจะบินหลบลงภูเขาแถวๆตรงเนี้ย โอเคงั้นเดี๋ยวไต่ระดับใหม่ ดูเหมือนผมจะถูกล็อกแล้วนะ อันนี้26เจออีกลำ โอเคยิงไปก่อนแล้วกัน โอเคเอาไป ลำตรงนู้น โอเคโดน เอาไปกินให้หมด จะโดนไหม หรือว่าอยู่หลังภูเขา อยู่หลังภูเขาอ่ะ มันคือเครื่องบินอะไรกัน ไปไหนแล้ววะ โอ้มีการปะทะกันตรงนี้ มีหลบออกก่อนเดี๋ยวเจอ SPA ยิง ด้านหลัง อ๋อ SPA ที่ฐานโอ้ตกใจ เราก็นึกว่าอะไรล็อก น่าจะเป็นลำนี้แน่นอน ล็อกไก่ด้วย โอ้ยเมฆ บังทัศนวิสัย คือ กลัวชน เนี่ย <laughs> ภูเขานี่แหละ ไม่ใช่อะไรเลย ไปหลบ เรดาร์เขาก่อนนะ แล้วก็โผล่ไปไหม นี่ เข้าใกล้แล้วฮะ40 กว่าโล เปิด after burner เจอเป้าหมายแล้ว32 กิโล เข้ามาใกล้แล้ว แสดงว่าเขาบินตรงมาหาเรามาเร็วขนาดนี้ โอเคส่ง Phoenix ไป ส่งไปอีกลูก ลงดิ่งไปหาแล้ว โอ้โดนมิก21นัดที่2ไม่พลาดครับ เต็มเต็ม ร่วงไป นั่นเพื่อนโอเค คือ ถ้าใครสังเกตดู จอเรดาร์มันบั๊กนะผมต้องคอยมาดูตรงเนี้ย คือไอ้แถบตรงเนี้ยปกติมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหม นี่มันชอบแบบอยู่ด้านข้างอ่ะ ผมเลยต้องมาก้มดูตรงเนี้ย โอเค Destroy Bomber G6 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 อ้าวใกล้ๆเราเองเนี่ยว่ะ อยู่ด้านหลังเลย ตามหาสิครับ โอ้หมดแต่เหลียวดูแผนที่ เรื่องพลิกตัว <laughs> เพื่อน ส่องหาดู Bomber G6 โอ้ตรงนี้ข้างบนหัวเลย โอเค ล็อก ยิง เปลี่ยนโหมด เรดาร์ อย่าไปล็อกจรวดสิจ๊ะ โอเค กดไป ตรงนู้น เอ้าฝั่งศัตรูออกกันหมดโอเคชนะแล้วครับ เรียบร้อย ก็เล่นสนุกอยู่นะครับ Phoenix แต่ การบรรทุกไปก็มันจะลด อัตราการไต่ระดับค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าพก Phoenix ไป 6 ลูกนะครับผมแล้วก็ค่าซ่อม 25,000 นะฮะในหมวดซิมเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจกันนะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ